เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กลับสู่3619 Studio ครับวันนี้กลับมาอยู่เกม Star Wars Jedi Fallen Order ใน EP ที่เท่าไหร่วะ 11 นะครับผมมาพี่แล้วใครยังไม่ดูผมขึ้นมุมขวาบนไว้ให้นะผมเราแหกคุกกันออกมาแล้วจาก EP ที่แล้วนะผมแล้วก็ได้ข่าวสารมาว่าใครนะเรามาหาใครนะเนี่ยไอ้ทัฟฟูเนี่ยทัฟฟูที่เป็นเพื่อนของอาจารย์โคโดวาเนี่ยเรามาริเขาเจอตัวให้เราแล้วนะครับไม่ใช่มาริในโกดแวร์นะ <laughs> มาริในนี้นะผมเป็นผู้บัญชาการของกลุ่มต่อต้านที่นี่นะครับผม
Normally, I wouldn't waste my time with the likes of insurgents.
อะไรวะ
But I'm looking for a
ชาทิวร่ามาที่นี่เหรอวะอันนี้ มันคือลูกศิษย์ของ
Choyyssyk and Mari drew a map to your rendezvous point with Tarfful.
ไอ้นี่ใช่ไหม เขาเขียนแผนที่ไว้ให้แล้วนายสามารถไปหาเขาได้เลยนะ Find Tarfful and Mari in Shadowland นะผมเราต้องไปที่ Shadowland โอเคไป
Very nice.
Shadowland นะผมเหมือนมันจะ playback มานะผมว่าครั้งแรกผมว่าผมขึ้นลิฟต์ตัวนี้ไปแล้วโอ้แหลกแหลกเลยโอ้ shit โอ้ใจเย็น ใจเย็นนะผมไม่ได้เล่นไม่เล่นนาน โอ้แหลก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 อ๋อ บางทีมันก็ไม่แหลกบางทีมันก็แหลกนะผมก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับตอนนี้แป๊บนึง ทุกครั้งที่มันแอบแหลกรู้ว่าคืออะไรปะคือมันแอบปรับภาพกลับขึ้นมาเอง โอเคไม่มีครับผมทุกอย่างอยู่ในสภาพปกติ มีครั้งหนึ่งผมเล่นแล้วมันแหลกมากอะนะแม่งไปปรับภาพเป็น epic ให้กูโอ้โหเหมือนคอมกูแรงมากอะ <laughs> เล่นเพลินเล่นได้ก็โอเคแล้วครับผมมา เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปเลยแล้วกันนะมันจะมีลิฟต์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ลิฟต์ลง เราจะว่าขีดอย่างนี้จะเป็นลิฟต์หมดเลยนะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือว่าเป็นอะไรก็ตามมันก็คือลิฟต์นะผม แล้วเราก็ต้องไปทิศเบื้องหน้าคือทิศนี้นะผม มันต้องลงไปข้างล่างหรือไปมันต้องไปทางนี้แหละนะผมเดี๋ยวเราก็ วิ่ง ลัดไปทางนี้เลยแล้วกัน let's go มันต้องไปทางไหนครั้งที่แล้วเรามาทางนี้ข้างบนใช่ไหม มันมีประตูไปสองทางนะจริงๆข้างล่างนี้ก็ไปได้ ถ้าไหนเราก็ไปทางเอ้ยเฮีย ตกใจเรียบร้อยไปเลย <laughs> ไอสัตว์เอ้ย แล้วเดี๋ยวไม่ได้เล่นนานจัด
Cal, do you read me?
เขา
Cere gave me your comm frequency.
ได้ยินใช่ไหมเสียให้
Mari,
วอลฉันมาแล้วมาริ
are you okay?
เธอโอเคหรือเปล่า
I'm safe.
ก็ปลอดภัยมาก
Unlike too many of the others.
แต่ ว่า
Did Mariana give you our rendezvous coordinates?
ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่า
She did.
ไหร่หรอก
I'm on my way.
โอเคได้ฉันกำลังไป
Good. We're just reaching them now, but we can't stay long.
ดีมาก
The Empire's looking for us.
พวกเอ็มไฮเหมือนจะมองพวก เราอยู่ไงไม่รู้เลย
I'll be there as soon as I can. Come on, BD.
ดี โดนไป สแกนนะสแกน เราสแกนไปแล้วไม่ใช่เหรอวะครั้งที่แล้วนะผม สลักนะเซยิก <laughs> เซยิกหรือสลักดีกว่า
Thanks, BD.
ขออภัยด้วยครับถ้าเสียงผมอาจจะไม่ดีในคลิปนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่า
What is it, BD?
คอมันคราวนี้ค่อนข้างผ่าศึกหนักกับฤดูฝนอยู่นะผม ฤดูร้อนไม่เป็นเช่นเดิมนะผม เราต้องไปทางนี้หรือเปล่า ผมว่าอาจจะเป็นไปได้แล้วก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะผมโอเค ตอนนี้เรามาทางนี้แล้วครับผม ก็น่าต้องมุ่งหน้าทางนี้ นะครับผมแล้วก็อันนี้ดึงได้นะกดอะไรนะกด3
Stay close, BD.
กด3 ดึง
Those things look fast.
ดึงนั่นนกนี่ตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเจอเนี่ย สแกนเลยครับเหมือนเทเลเทอร์ดอนเลยนกมั้งเนี่ย มัคคาเขาชื่อมันก็แต่ละตัวไอ้สัส
Good job, BD.
ไปครับ มุ่งหน้าสู่ Shadowland ครับดินแดนที่มืดมน ไม่มีในหนังนะผมไม่รู้จัก Shadowland Shadowland มีในหนังเรื่องนึงเป็น The Lord of the Rings แต่ไม่น่าใช่เรื่องนี้นะผมโอเค skill point เดี๋ยวนี้มันต้องใช้2แต้ม up นะผมก็ ต้องรอไปก่อนนะรอเก็บ skill point แล้วเดี๋ยวค่อย up นะผม จริงๆก็อีกนิดนึงก็น่าจะได้แล้วครับผม เราต้องไปขวามั้งเนี่ยดึงเอา ยืมเชือกหน่อยนะครับ ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงวิ่งต่อ มาดิ หนึ่งตัวมา หนึ่งตัว นี่ไงโดน โดนไป นี่ไงตาย นี่ไงกูนี่ระดับ อาจารย์เจได นี่ไงไปเลย โอเคทางไหนต่อ ทางไหนต่อวะ ทางนี้เหรอนี่ประตูวะไม่น่าใช่ประตูเมื่อกี้ ไม่ใช่อ๋อต้องให้สไลด์ลงโอเคสไลด์ลง ถึงก็แหลกกันเลยทีเดียว อุ้ย Perk Trooper มาดิครับไม่ Perk อันนี้ leader commander หลบไม่ได้กันไม่ได้นี่ไง slow ไม่ได้ วิช็อตอีกแล้ว slow แม่งเลยตายซะจบ แล้วทำไมประตูไม่เปิดอ๋อเราต้องเปิดเองใช่ไหม ครั้งที่แล้วเราแต่งดาบมาใช่ไหมตอน นี้
Got a jolt in you, BD?
เราใช้หัวของ ไม่ได้หัวเดี๋ยวแม่งพูดผิดจะบอกว่าใช้หัวของอาจารย์โคโดวาเดี๋ยวเขาจะหาแบบว่ามึงเอาหัวมาห้อยไม่ใช่นะผมหัวดาบของอาจารย์โคโดวานะผม
Mari, are you there?
เราน่าจะเก็บ ของไม่ครบนะที่ดาวนู้น
I'm almost to the Shadowlands, at the wreck of a walker.
นะผมไม่งั้นมันน่าได้ครบเซตนะของอาจารย์โค โดวา
Saw managed to take one out in her escape.
ลอยไปเลย ลอยไปเลยเอาตัวก่อนเอาตัวก่อนเลย แม่งไม่ตีตัวไม่แข็ง โอ้ ไม่มี RPG มี RPG จริงไม่โดนหรอก อ่ะมันก็ต้องติด โอ้ shit ใจเย็นหนา ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา ขอ stamina หน่อยครับยิงมา เมื่อกี้นะ RPG ยิงมาสิ รอที่อะไรกัน จบ แค่เอง รอมึงแค่นี้แหละ เสียงเหมือนดาบ lightsaber เลยเสียง RPG เนาะ โอ้แมงมุม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติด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  นี่ไง นี่ไงใหญ่ไปสองทีไปนี่ไงนี่ไงตายไปเอาไอ้ตรงนั้นก่อน โอ้ยไม่โดน ไปบินไปเลย ไปครับผมมุ่งหน้าต่อ ทางไหนดีวะ อะไร ส แกน
What'd you find?
ไม้เหรอมึงสแกนไม้หรือสแกนอะไรวะ Wookiee Home อ๋อโถเอ้ยกูรู้น่ะ
Nice job.
ดู Star Wars มาอันนี้ ทำไมมันทางมันเหมือนให้กูกระโดดเลยวะ อ๋อ zipline เหรอวะอ๋อนี่ไง โอเคเมื่อกี้ไม่เห็นนึกว่าให้กระโดด ไปครับกด zipline ไป ถ้าสะพานมันขาดใช่ไหมเนี่ยกูเปียกน้ำแน่เลยทางซ้ายมีกล่อง ใช่ไหมนั่นกล่องนั่นกล่องฉันเห็นกล่อง ผมไม่ค่อยชอบเลยนะเวลาว่ายน้ำเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีสัตว์ประหลาดใต้น้ำให้เราสู้เลยแบบทำไมกูพูดติดอ่างวะเดี๋ยวนี้ แบบผมกลัวใจจริงเลยแบบสัตว์ใต้น้ำอ่ะผมไม่ชอบมาอยู่แล้วนะเพราะว่าแบบมนุษย์เราอยู่บนดินอ่ะอยู่บนดินเรายังแบบวิ่ง หนีได้ต่อสู้ได้แบบขยับได้แบบ
BD, take a look.
100% แต่อยู่ในน้ำคือ แบบเราไม่ชินในน้ำอ่ะเราเป็นสัตว์บกอ่ะ
What's that, BD?
ลงน้ำแทบจะแพ้อยู่แล้วอ่ะ เหมือนแบบเจอจระเข้กับเจองูในน้ำนี่คนนี่แทบไม่ต้องคิดเรื่องสู้เลยนะคิดว่าชาติหน้าจะไปเกิดที่ไหนดีดีกว่านะ มันแบบมันไม่ใช่อ่ะ กลัวกลัวจริงเลย ดีนะไอ้สัตว์เกมนี้ไม่มีดำน้ำไอ้เหี้ย มีนี่ทางแบบ <laughs> Subnautica <laughs> มีนี่ Subnautica แน่นะผมเดี๋ยว reset ก่อนนี่ skill point มี2แล้วมาเดี๋ยว up ซะหน่อย up อะไรดี ต้องสมดุลแห่งพลังนะผม1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้6 1 2 3 4 5 6นี้ก็6 1 2 3 4 5นี่ไง อันนี้คือ Max HP ครับ อันนี้คือ Recovery ได้เยอะขึ้นจากอันนี้เอา Max HP ก่อน โอเค นี่ก็ใกล้ตันแล้วมั้งเนี่ยจริงๆนี่ทางของ HP น่าจะตันแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเลือดเพิ่มมาอีกกระตึงนึงครับผม โอเคเราต้องสมดุลแห่งพลังแล้วผม ตรงนี้มีพลังงานให้ดูดดูดหน่อยแล้วกัน นั่นมันคือซากอะไร เสียงระเบิดกับปืนนะผม
Keep going!
เราต้องไปต่อ มุ่งหน้าสู่ Shadowland นี่น่าจะเป็นเสียงมะลินะครับผมอุ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ยลืมมึงระเบิดได้ นี่ไงตายไป เออแหลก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 โหลด map โหลด map ฟันไป โอ้นี่ Shadowland เหรอเนี่ย ใช่ไหม
Something smells.
เฮ้ยนี่มันไอ้เหี้ย ต้นไม้มันล่อแมลงก็เนี่ยใช่ไหม
What is that?
โอ้จริงด้วย นี่อะไรอ่ะ อุ้ยฟันไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์
Hey, this whole forest is alive.
โอ้ โดนแดกไปแล้วไปดีฝ่า เริ่มไม่ค่อยน่าอยู่แล้ว เราต้องไปทางไหน เป็นต้นไม้นะผมเราข้ามไม่ได้เหรอวะ ข้ามไม่ได้ก็ไม่ยุ่งแค่นั้นเองโอ้ไปต่อ ขึ้นครับ โอ้ กำลังนัวบ้านงานกันอยู่เลยนี่ ขออนุญาตนัวครับ โอเคมาโอ้ยเพอร์คูเปอร์ โดนแดกไงแดกดิแดกมัน เอาไม่แดกอะ โอ้ยต้นไม้ผู้สัตว์เอาอาหารเข้าปากให้อ้อยเข้าปากช้างช้างน่ะไม่เคี้ยว slow ที่อะไรล่ะ slow ที่อะไร ทำไมกูใช้ Force ไม่ได้ เนี่ย <laughs> ทำไมเมื่อกี้กูใช้ Force ไม่ได้
Stim, BD?
กูเป็นเจไดนะ
Good work, BD. Let's check it out.
สแกน ครับ ชื่ออะไร
These jaw traps fake the scent of food to catch prey?
จอแพน จอแพน
Explains the Jogan fruit smell.
จอแพน
Pretty creepy, though.
จอแพนพ่อ มึง ก็ต้องมุ่งหน้าไปทางนี้นะผมก็คือทางนี้โอเค ไปต่อเลย เฮ้ยไม้เอาเดี๋ยวกูว่าแล้วไง โอ้ชิต อย่ายุ่งกับกู นี่เราฆ่าไม่ได้นะครับผม รีบไปดีกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> ชอบต้นไม้นะแต่มันแบบไม่ใช่แบบนี้ โอ้โหเฮียโอ้โหโอ้โหเบาเบาหนุ่มใจเย็น ขึ้นมาแล้วสวัสดีครับ โอ้โหโอ้ยอีกแล้ว จังเลยมึงเนี่ย จังเลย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 ฮะ จังเลยนี่โอ้โหเฮียหอยทากสู้ หอยทากสู้คน นี่ไงฟันใหญ่ไปทีนึงกระบาลยุบไปดีสัตว์ เอ้านี่พวกมาลินี่หรือไอ้ที่นี่คือมาลิไม่น่าใช่เนาะ พวกเรานะผมกลุ่มต่อต้าน Empire
They can't breach our choke point!
รีบไปที่จุดนัดพบเร็ว
Everyone, retreat!
ทุกคน ไปเร็วเราจะปกป้องนายเอง โอ้โห ambush อ๋อโดนซุ่มโจมตีโดยพวกจักรวรรดินะผม แล้วพวกจักรวรรดิก็รู้สิว่าพวกนี้หนีมาที่ชาโดว์แลนด์อ้าวลงน้ำเหรอ
You ever seen a place like this before?
ทุกอย่างดูแปลกๆไปไหม
Me neither.
เราตั้งสมาธิก่อนเลยแล้วกัน ผมว่าแบบมันจะเริ่มใหญ่แล้ว <laughs> เริ่มหลงทางแน่อันเนี้ยเดี๋ยวมีหลงแน่ ขออนุญาตครับ reset ตัวเองหน่อย บึ้มเข้าให้ map ต้องตรงไปข้างหน้าเท่านั้น อยู่ทางซ้ายนี่เองเหรอ ก็อยู่ข้างบนนี้เหรอวะงั้นเดี๋ยวก็ไปตามทาง เอา ถูกไหมเนี่ย ถูกปะวะ อาจจะไม่ถูกนะผมว่า ทางนี้มีทางให้ไปไอ้เขียวๆนี่คืออะไร เด้งปะอ๋อเด้งจริงด้วย ตายเลยครับเดฟฟอร์บอม ความตายจากที่สูงกว่า อันนี้กระโดดไปนู่น ฮึบอ๋อมันเป็นที่เด้งโอเค มา เอา ของครับผม
You jump in there. Okay, BD, what is it?
แล้วเราต้องมุ่งหน้าไปทางนู้นมันว่ายน้ำขึ้นได้ป่าวะ จำไม่ได้เนาะ ต้องว่ายน้ำไปก่อนนะผม ตรงนี้วอลลันแล้วมันแบบทำอะไรไม่ค่อยได้นะผม พอมาดูว่ายน้ำแล้วมันแบบ ขึ้นได้ไหม อาจจะได้ แล้วก็ต้องได้นี่ไงมีทางขึ้นครับโอ้จะมีแมงมุมดักว่ะมาดิ ไม่แมงมุมแมงมุมเอาแมงมุมโอเค โอ้ยโอ้โหเฮียแมงสวนด้วยสัตว์ นี่ไง อุ้ยแม่งหลบแม่งเริ่มรู้แม่งเริ่มไอ้สัตว์โดนเฉย บอย นี่อ่ะมึงเก่งเหรอเก่งเหรอฮะ สู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรออ้าวยังไม่สู้จริงด้วย นี่ไง นี่ไงนี่ไงตายไปดิ หมดไหม ทางไหนนะ ทางนี้เข้าไปไหนได้เนี่ย เบิ่งสิเบิ่ง โอ้เอนโซพลัง รังแมงมุมป่ะวะ
These trees.
มันคือต้นไม้
Feel the force all around this place.
โอ้โหขอบคุณที่บอกมันคือต้นไม้เฮียกูเหลือเชื่อจริงๆ โอ้โหเอ้ยซึมซับพลังจากต้นไม้ขอโดดหน่อยครับ ไปไหนเนี่ย อ๋อมาตรง นี้แล้วครับผม
That's where we're supposed to meet Tarfful.
ตรงนี้มีไม้ใช่ไหม นู่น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 อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอเคเจอแล้วเดี๋ยวนึงนะ ฝั่งนั้นมันไปไหนอ่ะขอลองหน่อยได้ปะ นึง ขออนุญาตลองฝั่งนี้หน่อย
Over here, BD.
มาโอ้ทางนี้ดีๆ แมงระเบิดแมงระเบิดใจเย็น อะไรมานี่ นี่อ่ะเอาไปตายคู่เอ้ยไม่ตายด้วย แข็งแรงอะไรขนาดนั้นครับ เป็นโซ่พลังก่อน เจอ quest แล้วเจอทางไป quest ง่ายๆแล้ว เสียงทัฟเฟอร์ นั่นใช่เลยนั่นเขาไง โอเคมึงเห็นกูแล้วใช่ไหมกูเห็นมึงก่อนมึงอีกไอ้สัตว์นี่เป็นทหารมาหลาอะไรเนี่ยยิ่งหาย อันหนึ่งนะ ต้องวนกลับไปที่เมื่อกี้ครับผมทางเมื่อกี้มันขึ้นไปได้ ฟุบโอเคมา แล้วก็อันนี้ แล้วก็ดึงเชือกแล้วก็บินไปเลยโอเคถึงด้วยมาครับผม ถึง quest แล้วครับ
Glad you made it.
ดีใจที่เจอนะ
This is Chieftain Tarfful.
นี่คือผู้บัญชาการทาฟู
I'm on a mission from Master Eno Cordova,
ผมรับภารกิจมาจาก อาจารย์โคโดวาครับผมให้มาหาเกี่ยวกับเซโฟ
who is looking for his Zeffo artifact. Finding it could help save the Jedi.
ตอนนี้เราเจอเราต้องหามันเพื่อช่วยเจได
Cordova found wisdom at the top of the Origin Tree.
โคโดวา เจอมันบนจุด ยอดสุดของต้นไม้
You should seek answers there.
It's massive.
โบราณ
I don't even know where to start.
มันเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะ ว่าผม
Well, you might be able to find a way up through its root system,
ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน อ๋อ นายต้องเริ่มจากรากอะ่ะ
but most of it's underwater. You'll need this breather.
มีบางส่วนอยู่ใต้น้ำนายคงต้องใช้นี่ ไอ้นี่คืออะไร เอ้ยไอสัตว์ดำน้ำจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ย <laughs> จริงปะเนี่ย วัดซ่านขอบคุณมาก
Thank you. What will you all do now?
แล้วพวกคุณจะทำอะไรต่อตอนนี้
The only thing we can.
ก็มีอย่างเดียวที่เราทำได้คือก็ต้องสู้ต่อ
Keep fighting.
ไป
Good luck.
ขอโชคดี
Hope we meet again.
หวังว่าจะเจอกันอีก อ๋อนี่คือผู้บัญชาการทัฟเฟิลที่เราหาเป็นเพื่อนของอาจารย์โคโนวานะผมผู้บัญชาการเลย Under Beach เดี๋ยวกูลงไปในน้ำดูก่อน น้ำลงเลย แล้วกดคลิก เพื่อดำ โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนมีต้องสู้หยิบดาบไปน้ำได้ไหมเอาหยิบดาบไปน้ำไม่ได้ไม่เป็นไรโอเค คลิกขวาขึ้นคลิกซ้ายดำลง โหเดี๋ยว ดีนะมันหยิบดาบไปน้ำไม่ได้ให้หยิบดาบไปน้ำได้นี่เครียดเลยเนี่ยเพราะแสดงว่ามึงสู้ในน้ำได้แน่ๆนะผม ไม่อยากปรับมอนในน้ำ แค่ผิวน้ำก็น่ากลัวแล้วไอ้เหี้ยต้องดำน้ำอีกไม่เอาอะ โอ้โหไอ้เหี้ยไกลขนาดนั้นวะน่ะ เดี๋ยวไหนวะ เดี๋ยวกูว่ากูไปตามทางก่อนดีกว่า มันมีทางอยู่ทางนู้นอันนึงนะผม ไปเรามุ่งหน้าต่อเลยแล้วกัน โอ้ยเหี้ยต้องดำน้ำไปเนี่ย น่ากลัวเนี่ยสัตว์ทำเล่นไป ไปครับว่ายน้ำไป แล้วก็ต้องมุดรูนี้ไปเหรอ อะไรวะนะเมื่อกี้มึงให้กูสแกนอะไร นี่ปะจะสแกนนี่ปะไม่น่าใช่เนาะ สแกนไหนวะสแกนอะไรวะ
Something interesting?
เจออะไรอะบีดี เจออย่าง ฮะคืออะไรอะ L A L L A A T คือที่อะไร รหัสมอสเหรอหรือว่าอะไรวะ โอเคขึ้นไป โอ้ my god puzzle แน่ๆ มันต้องเป็น puzzle แน่ๆเลย อ๋อนี่เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปได้นะผม กระโดดขึ้นไป ฮึบ ฮึบ เจอตัวอะไรไหมโอ้โหกูว่าต้องเจอจริงด้วยแล้วของมันขาดไม่ได้เลยสัตว์มานัวบ้านงานดิบ้านงานแหละพี่ถนัดนักแลบ้านงานมาเลยครับผม บ้านงานบ้านงาน อุ้ย บ้านงานอยู่แล้ว โอ้โอ้ เฮ้ยมึงทำร้ายทำสัตว์เหรอไอ้สัตว์มึงทำร้ายสัตว์เหรอช่วงนี้ทับลานกันดังๆเลยมึงมาทำร้ายสัตว์ในช่วงนี้ นะกูจะฟ้องไอ้สัตว์กูจะฟ้อง Geographic National Geographic กระโดดขึ้นไปได้เหรอทำไงวะ มันขึ้นเป็นดุมๆ
Not even Tarfful could keep them out forever. They won't stop until everyone's wiped out.
กูดำได้แน่ เลยเชื่อปะ แน่แน่สัตว์กูว่าแล้วมันต้องดำได้จริงๆด้วย ดำเพื่อมาโผล่ตรงนี้และตรงนี้ก็คือถ้ำ โอ้ให้ลุยถ้ำเลยเหรอ ถามจริง มาสไลด์ไปครับผม โอ้ยเฮียต้นไม้นี่แกไม่ชอบหน้าแม่งเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปทางซ้าย ไปก่อนผมไม่รู้ทางขึ้นนะผม มันจะแดกเราให้ได้ใช่ไหมต้นไม้เนี่ยถามหน่อย เฮ้ยมีดาบแล้วเว้ยนี่ไงสัตว์ไปไกล ฆ่าไม่ได้ที่หมาย ไปไงอะ ลงเหรอ
Those things give me the creeps.
โดนกัดฟรีปะเนี่ย
Whoa, strong words coming from you.
โดนกัดฟรีนั่นไงเรียบร้อยเดี๋ยวก่อน ทางไหนวะ เราต้องไปทางงู้น ทางงู้นคือต้อง drop ตัวเองลงไปนะผม โอเคไปครับ drop ตัวเองลงไปเมื่อกี้ไม่เห็นทางนึกว่าข้างบนนึกว่าทางขวา มันทางขวาครับแต่มันอยู่ข้างล่าง โอเคมา ตามทางไปครับไม่ชอบไปต้นไม้แดงๆกันเลยเราแก้แค้นอะไรมันไม่ได้เลยทำอะไรมันไม่ได้เลย ต้องยอมมันตลอดเลยต้องโดนมัน <laughs> ต้องโดนมาเนี่ยมาใกล้ๆตลอดเลย ใช่เหรอวะ ปีนขึ้นปะผมว่าปีนขึ้น จริงด้วยปีนขึ้น โอเคขึ้นมา โอ้โหไอสัตว์มึงมายังมาอยู่ตรงนี้กันได้กันเนี่ย โอ้ โอ้ เจได
Help, BD!
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย โอ้ยเอามึงก่อนเลยไหมเนี่ยยิงเพื่อนไปหลายตัวนะสัตว์ จบไอ้เหี้ย นี่ไงสัตว์ commander เหรอมีบ้างมีบ้าง ไปเวิบ อีกระโดดกระโดดกระโดดเลยกระโดดเลยไม่ต้องคิดมากขึ้นข้างบน มาพ่อให้มาพ่อให้ ตามอีกแก้วเหรอ ดำผุดดำว่ายแกโอเคไป ลุยต่อครับผม น่าจะมาทางนี้ถูกปะ ถูกครับผมมีทางให้ปีน เอาไปยังมีทางครับผมแสดงว่าเรามาถูกทาง เอาไปที่ไม่มีทางนะผมเราควรจะย้อนกลับไปแค่นั้นเองไม่ยากนะผม ทั้งเกมทั้งชีวิตจริงนะผมก็เวลาขับรถด้วยถ้าไม่เจอทางอย่าลันนะผมลันแล้วหลงแน่มึง ไม่ต้องลันแล้วหลงหรอกที่มึงทำอยู่แสดงว่ามึงหลงไปแล้วด้วย จริงๆอ่ะ
Do you think the Empire would have come after Kashyyyk so hard if we hadn't intervened?
อ๋ออันนี้ ที่นี่ไม่ให้สไลด์ไม่ให้โยกไปเหรอนึกว่าให้โยก
The Jedi are supposed to be symbols of hope, but I led the Inquisition here.
เจได หวัง พึ่งความ
Mari and Tarfful put their trust in me.
หวังแต่มาริคาราเฟิล เชื่อตัวฉัน
Did I just endanger them again?
และฉันจะทำให้มันผิดพลาดแล้วเหรอ ไม่มีทางหรอก โอเคนั่งสมาธิหน่อย มี skill point อะไรที่มัน up หนึ่งได้บ้างไหม ใช้อันเดียว up อะ มีถีบอันนี้ยังไม่ได้ up เลยอ่ะถีบก็ถีบไว้สัตว์ อ่ะถีบปะ กด Z นะผมหลบและถีบนะผมเหมือนเป็นการแบบว่า evade แล้ว จ่าย damage หน่อยนะผมโอ้แล้วทำเกาะแตกกันแล้วตะกี้เนี้ย โอเค ประมาณนี้ ทั้งการ up skill แล้วก็ประมาณนี้ของคลิปแล้วการกี่นาทีดูก่อน ถือว่าควรจะเล่นต่ออีกนิดนึงก็นึงเวลาน้อยไปนะผมเกรงใจ คนดูนะผมคนดูเฮ้ยนั่งดูคลิปทีสัก10 นาทีนี้ก็ไม่ไหวมั้ง เฮ้ยโอ้โห วอลัน มาดิ เพอร์คูเปอร์ว่ะ วิเยดโดขวานใหญ่ มาดิ Inquisitor เหรอ อะไร มาดิฆ่าเจไดจะฆ่ากูมึงก็ฆ่าดิ ฆ่าดิมึงจะฆ่ากูมึงก็ฆ่าดิน้อง โอ้เก่งแต่ปากไม่ไหวมั้ง ไปครับมุ่งหน้าต่อ ปึ๊บ ทางนี้แหละ ใช่ไหมทำไมเป็นงี้วะ ดูอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ย boss fight วะสั้น นายซิสเตอร์
What's this? A Bracca scrap rat playing Jedi.
นี่อะไร เนี่ย พวกนักเก็บขยะเอามาอยู่ ตรงนี้ยังไงเนี่ย
I told the Grand Inquisitor you wouldn't be stupid enough to show your face here again,
ไม่คิด เลยว่าแค่แกจะจัดการ พวกกา Inquisitor ได้เนี่ยมันน่าจะโง่กว่าที่ฉันคิดเยอะเลยนะ
especially after we wiped out that feeble resistance. <sighs> Love it when I'm wrong.
เวลาที่ฉันรักมาถึงแล้วสินะ ลงมาดีสัตว์ไม่ลงด้วยโอ้โหมาแค่ทักทาย เดี๋ยวกูได้ฆ่ามึงแน่ถ้างั้นอ่ะ โอ้โห กินน้ำอยู่ใจเย็น ว้าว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็น มาดิครับก็มาดิครับ ผมมันนักสไลเดอร์อยู่แล้วรองเท้าผมอะไม่สนใจหรอก ผมไม่ได้ใส่บาลองผมไม่สนแล้วว่ามันจะเลือเปื้อนไม่เปื้อนโอ้โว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 ้ไปก็ได้ครับผม ระวังเขาอ่ะ โอ้โหเฮียเอ้ยไอ้ที่นี่อีที่เจ๊ไอ้สัส sister นี่คือมึงจะเป็นผู้หญิงกันหมดเลยเหรอเนี่ย ไม่ได้ด่านะเว้ยแต่คือแบบโอ้โหขอบคุณครับ ผมครับเจ๊ ไปทางไหนเนี่ยไปทางไหนไปทางไหนซ้ายใช่ไหมขึ้นไม่ได้ก็ต้องซ้ายเนาะ อ๋อ drop ได้ drop แล้วก็สไลด์ต่อโอเคครับไป let's go โว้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 เบาเบา ไปไหนโอเค โอเค งงทิศหมดแล้วสัตว์ ไป ข้างหน้า โดดหน่อยดึง วอลัน วอลัน วอลันเทียไม่ใช่ไปต่อ let's go ค่อนข้างนัวค่อนข้างที่จะนัวพอสมควร เอิบมาลุยต่อครับผม โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยอันนี้สนุกอยู่ <laughs> ง่ายอยู่ <laughs> ทั้งสนุกทั้งง่ายแล้วผมสนุกเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะด่านนี้ไม่ต้องทำที่อะไรมันมีทาง mark ไว้อยู่แล้วไงถ้าต้องหาทางเองอะไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ <laughs> แต่ค่อนข้างงงว่าทางไหนดีอุ้ยเยดโด อุ้ยอะไรอะ นกฮะตัวเหี้ยอะไรอะ what นั่นมังกรวะสั้นน่ะ
What is that thing?
นั่นอะไรวะนั่นน่ะ
The sister's searching for us.
โอ เค
I should call. On second thought,
ไปทางไหนนะทีนี้
she listens to their transmissions. Let her find out on her own.
อ่ะฮะ แปลไม่ได้แปลขออภัยครับเมื่อกี้ลืม โหเหี้ยกด M ไม่ได้ด้วยให้กูว่ายไปเองเหรอมันก็ต้องทางนี้แหละ ไปครับผม ไปครับไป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  โอ้ย ทำไมมันแบบมันเหมือนมาผิดทางวะเนี่ยไอ้สัส ข้างล่างดำได้ครับ ดำไปโอเคเนี่ยมีที่ save กู save ตรงนี้เลยกันพอแล้วนะครับผม <laughs> ถือว่าพอแล้วโอ้ต้นไม้ใช่ไหมนี่คือต้นไม้ใช่ไหมครับผมแจ๋วเลยถือว่าเรามาถึงต้นไม้พอดีได้ save แล้วก็เจอกัน EP หน้าเลยแล้วกันนะครับผม โอเค Climb the Origin Tree นั่นแหละครับผมเดี๋ยวเรา EP หน้าแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาต reset ก่อน อ๋อแดงๆก็เราต้องสู้กับแม่งแน่เลย EP หน้านะผมก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันละกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ก่อนจะจากกันไปฝากติดตามพันธมิตรทั้ง 4 ช่องทางครับเป็นคุณเบลโฟโกเหล่าคุณในช่องเซอร์คุณต้นช่องชิบหายสุดโอแล้วก็คุณกาโมช่อง Emptyperson ด้วยละกันนะครับผมและใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้3619 Studio ด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาเพียงเท่านี้ครับไปเจอกันโอกาสหน้าคลิปต่อไปกับสวัสดีครับบ๊ายบายผม เจอปืนครับ